เราเปิดกันนักปราชญ์สาวสุดโมเอะด้วยกันสามไอดีอีกแล้วครับท่าน พอไหมคุณเจแปน
มีดาบด้วย
ดาบพิฆาตอสูรหนึ่งสอง
สาม
ไป
ต่อไปไปเลย ปล่อยสิ คน
อ่าครับมาดูว่าของโตโน่ สลายฟ้าสี่ตัว
อย่าบอก
ของเจแปน ของมัดส้มทั้งจอแต่ไม่มีแต่ไม่มีแสดงเดินทาง
อย่าบอกนะว่าแบส้มอ่ะอย่าบอกว่าแบส้มอ่ะ
แหวนส้มทั้งจอเหมือนกันกับปั๊บปั๊บเอามาหนึ่ง
เพราะว่าบามีตัวฟ้าหรือเปล่าไม่มี
สอง ไม่มีแปนก็ไม่มี
สามสองหนึ่งเริ่ม
สองหนึ่ง
อาจจะหลอก เห็นไหม
มีจะมีใครมีใครลงไหมมีใครลุ้นลงไหมแปนไม่มีเอ้ยผมมีอันที่หก ของโตโน่ไม่มีลุ้นเลย
เปลี่ยน
หนึ่ง
เปลี่ยนสิ
สอง
เปลี่ยน
สาม
เปลี่ยน
ขอเถอะ
เปลี่ยน
ปิกวันสาธุ
เปลี่ยน
จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เลยครับสาธุ
เปลี่ยนเลย ให้แฟนใบ ให้แฟนใบ ปลาหมึก
ช็อก ปลาหมึกคุง
ปลาหมึก
ช็อกเลย
ปลาหมึก
ปลาหมึ
เราจะได้โทรศัพท์แล้วนะ
ก จบ